ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดังบันเทิงค่ะ มือไม้สั่นดีเจมะตูมประกาศข่าวดีขึ้นแท่นเป็นนายแบบที่เกาหลีภายใต้สังกัดดัง ปังไกลถึงแดนโสมดีเจมะตูมเฮลั่นแจ้งข่าวดีที่สุดในรอบปี ได้เป็นนายแบบที่เกาหลีสังกัดโมเดลลิ่งดังท็อป 5 แล้ว เกาหลีเขาซื้อเราแล้วนะจ๊ะแม่จ๋า ถือเป็นหนึ่งในคนวงการบันเทิงไทยที่ทุ่ม passion ทำตามฝันตลอดเวลาสำหรับดีเจมะตูมเตชิน หนุ่มเก๋ดีกรีพิธีกร ดีเจ และนายแบบ แถมล่าสุดยังฉายแสงเจิดจรัสบนแคทวอล์กโกอินเตอร์ แถมยังไปไกลถึงงานแฟชั่นวีคที่ประเทศเวียดนาม และงานโซลแฟชั่นวีคประเทศเกาหลีใต้ เรียกได้ว่าเป็นปีทองของดีเจมะตูมของแท้ ล่าสุดดีเจมะตูมได้ออกมาแจ้งข่าวดีอีกครั้งผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว งานนี้ทำเอาแตกตื่นกันทั้งไทม์ไลน์ เพราะเจ้าตัวกำลังจะแพ็คกระเป๋าไปเฉิดฉายในโซล แถมเข้าสังกัดโมเดลลิ่งที่เกาหลีแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยระบุว่า ทุกคนครับมะตูมเคสผ่านแล้วนะครับ แถมดีไซเนอร์บุกตัวแล้ว2โชว์แล้วครับ ในที่สุดมะตูมก็มีสังกัดโมเดลลิ่งที่เกาหลีแล้ว ทั้งดีใจทั้งตื่นเต้นมือไม้สั่นไปหมด ติดตามผลงานที่เกาหลีของมะตูมภายในสังกัด TSP Modeling ได้เร็วๆนี้เลยนะครับ #เกาหลีเขาซื้อเราแล้วแม่ สบู่ขิงน้ำผึ้งสมุนไพรแท้ 100% สารสกัดจากธรรมชาติ ขิง กระชายขาว น้ำผึ้ง ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวขาวกระจ่างใส กลิ่นหอมติดทนนาน ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับแจ้งเตือน เราจะพาท่านไปพบกับคนดังบันเทิงท่านใดรอติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ